ผมจะพาชมสายพันธุ์พริกเรดธันเดอร์ ใครที่กำลังมองหาสายพันธุ์พริกที่ ดกข้อถี่ทรงพุ่มใหญ่และเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ เพื่อนๆ นี่ผมแนะนำพันธุ์นี้เลยนะครับ ที่ผมปลูกมานะครับ ที่ว่าดกๆเนี่ยก็จะมี จากประสบการณ์นะครับ ก็พันธุ์ศรแดงนะครับ จินดาศรแดงซุปเปอร์ฮอต อัมพวา แต่สายพันธุ์นี้คือเรดธันเดอร์ จากที่ผมปลูกมาทั้งสามสายพันธุ์เนี่ยผมพบว่า เรดธันเดอร์นะครับ ดก แล้วก็ข้อถี่กว่าพันธุ์อื่นๆ ทรงพุ่มใหญ่เท่ากับอัมพวา เม็ดเขาก็จะใหญ่นะครับเพื่อนๆ แต่ความยาวของเม็ดเนี่ยจะสั้นกว่าอัมพวานิดนึงครับ แต่ข้อของเขาเนี่ยเวลาติดดอกนะครับ จะถี่มากเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย พริกผมเปิดปลูกเมื่อแปดมิถุนายนนะเพื่อนๆตอนนี้ วันที่สามสิบกันยายน ก็เกือบ อ่าสี่สิบวันแล้วครับ เก็บรอบที่สองเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยรอบสองเนี่ย รอบแรกผมเก็บไปแล้ว ต้นหนึ่งเนี่ยถ้าต้นไหนสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆกิโลกว่าครับเนี่ยพุ่มมันใหญ่มาก เนี่ย นี่นะครับพริกอายุประมาณสี่สิบกว่าวันหลังจากที่เราย้ายมาปลูกในแปลงพริกนะครับ ถ้าเราบำรุงดูแลดีๆนะเพื่อนๆเนี่ย ไม่มีแมลงรบกวนไม่มีโรครบกวนนะครับดกแบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โห เก็บไม่หวัดไม่ไหวครับ แต่ตอนนี้คือช่วงเดือนกันยายนเนี่ย ฝนตกหนักมากครับทำให้พริกผมเนี่ยบางต้นเนี่ยตายครับเหี่ยวตายเลยนะเพื่อนๆเนี่ยทำให้พริกผมแย่ไปเลยนะเนี่ย จากพริกสมบูรณ์สมบูรณ์นะครับแย่ไปเลยนะทางนู้นทางนู้นนะครับแย่ไปเลย เหลือแต่ตรงดอนๆครับที่พอจะ พอจะได้กำไรบ้างนะครับเนี่ย ดกมากครับข้อถี่ทรงพุ่มใหญ่ เนี่ยผมสูงร้อยแปดสิบเท่าเอวนะครับเนี่ย สูงครับ ถ้าคนสูงนะเก็บสบายเลยแต่แต่ถ้าคน ต่ำๆก็อาจจะสักร้อยหกสิบเนี่ยก็จะเก็บ พอดีพอดีนะเนี่ย ก็เป็นสายพันธุ์ที่ผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆที่กำลังหาสายพันธุ์พริกที่กำลังจะปลูก เริ่มต้นฤดูการปลูกในหน้าหนาว พริก เรดธันเดอร์นะครับผมว่า แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพื่อนๆก็เป็นแนวทางมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกัน เนี่ย นี่เพิ่งติดดอกใหม่นะครับเนี่ยติดผลติดดอกใหม่อายุสี่สิบกว่าวัน ผมเก็บไปแล้วรอบนึงนะเนี่ยเนี่ยเก็บไปแล้วรอบนึง เขาจะติดตั้งแต่กิ่งล่างขึ้นมาเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย กิ่งล่างนะติดติดทุกกิ่งครับ แต่ของผมไม่ได้ทำสาวเนี่ย ดกมาก เดี๋ยวถ้าผลโตยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันอีก สวัสดีครับ